ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้คือเบรกเกอร์ DC ใช้กับ Battery ในงานโซลาร์เซลล์นะครับ ตามกูรูต่างๆ ก็จะแนะนำว่าให้เราต่อ Battery เข้าด้านบนตรงนี้ แล้วก็ออกด้านล่างตรงนี้ไปใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรกันว่ามันทำงานยังไง ตรงจุดต่อเข้า Battery ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลย มีแค่หน้า contact แล้วก็โยงเข้ามา จุดนี้เป็นจุดดับ arc นะครับ เมื่อเรายกเบรกเกอร์ขึ้นหน้า contact ตรงนี้จะสัมผัสกับตรงนี้ไฟจากตรงนี้ก็จะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ผ่าน ขดลวดเนี่ยขดลวดทองแดงนะครับ เป็นทำหน้าที่เป็นสนามแม่เหล็กเมื่อมีการดึงกระแสสูง จากนั้นก็จะผ่านมาตรงนี้ แล้วก็ออกด้านล่างไปใช้งาน เมื่อมีการดึงกระแสสูงหรือการลัดวงจรขดลวดตรงนี้มันจะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นทำให้มีการดึงคอยนะครับ ดึงสลักตรงนี้ถอยหลังทำให้เบรกเกอร์ลั่น หรือว่าเบรกเกอร์ตัดนั่นเองในตอนที่มีการลัดวงจรแล้วดึงกระแสสูงนะครับ ทีนี้คำถามของผมก็คือ การที่เราต่อเข้าด้านบนแล้วออกด้านล่าง มันแตกต่างยังไงกับการต่อด้านล่างแล้วออกด้านบน เราจะต่อด้านเข้าด้านล่างแล้วออกด้านบนได้ไหม เพราะว่ามันก็เป็นการเหนี่ยวนำวงจรเดียวกัน ต่อเข้าด้านล่างออกด้านบนมันก็น่าจะเหนี่ยวนำได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยอยากจะสอบถามกูรูต่างๆนะครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงนะครับ